Do you miss Kenny? I do. หนูคิดถึงเคนนี่นะ อยากให้เคนนี่ได้กลับมาเที่ยวเมืองไทยอะ หนูกับเคนนี่นัดกันว่าถ้ากลับมาหนูจะไปเล่นบ้านผีสิง เหมือนเจอที่แฟชั่น หนูไม่ได้ไปแฟชั่นเลย หนูไม่ได้ไปแฟชั่นมานานมาก ทุกคนง่วงหรือยังคะ ทุกคนจะไปนอนไหม หนูไปสยามบ่อยไหม หนูไปไม่บ่อยเพราะว่าอยู่ไกลจากบ้านหนูมาก อยากให้รีวิวพี่ไทยอีกเหรอ พี่ไทยน่ารัก ตลก ในทีวีเป็นยังไง ในชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นเลยทุกคน พี่ไทยแบบ สร้างสีสันเก่ง ไปบรรทัดทองไหม หนูชอบไปกินโซจูหมูทะของพี่เดียน่านะคะทุกคน ไปกินได้นะทุกคน อร่อยมาก เป็นของพี่เดียน่ากับของพี่นิด คือหนูชอบมาก มีแบบเมนูให้เลือกแบบ เยอะมาก รีวิวมามีหน่อย ขี้บ่นค่ะ ขี้บ่น มามีขี้บ่นแต่ว่า หนูน่าจะขี้บ่นกว่า เสียงเพราะมาก หนูเริ่มเสียงแหบเลย อยากมีน้องไหม ตอนนี้หนูน่าจะไม่มีน้องแล้วนะ หนูน่าจะไม่อยากมีแล้ว เพราะว่าตอนนี้น้องๆก็เต็มบ้านแล้ว ทั้งน้องหมาทั้งน้องคน หนูตัดหน้ามาเองนะทุกคน สวยไหมอะ ไม่รู้อะ น้ำหนักเท่าไหร่ หนูน้ำหนัก34ค่ะทุกคน 34 ทุกคนคือหนูเจ็บคอมาก หนูว่าจะไปแล้ว มีคลิปเพิ่มไหม มี เดี๋ยวหนูลงวันที่31ละกัน วันฮาโลวีนพอดี แต่ว่า TikTok ชอบปิดกั้นหนูอะ ก็ไม่เข้าใจ โอ้มีคนกดไลค์ กดหัวใจล้านแปดแล้ว ขอบคุณนะคะ คือหนูอยากรู้มากว่าเขารู้จักหนูดูอยู่ไหม ทุกคนหนูจะต้องไปแล้ว จะต้องไปแหละ หนูเจ็บคอ ทุกคนหนูขอโทษนะคะเดี๋ยว ครั้งหน้าหนูจะ อ่าน ครั้งหน้าหนูจะอ่านให้ทุกคำ ให้ทุกคำถามหนูจะอ่านให้ครบเพราะว่า ครั้งหน้าหนูจะต้องอ่านภาษาไทยเก่งขึ้นต้องอ่านเร็วขึ้น ทุกคนงั้นหนูไปก่อนนะคะ ไลฟ์นานใช่ไหมวันนี้หนูไลฟ์นานใช่ไหมทุกคน ขอบคุณนะคะเฮ้ยมีของขวัญอีกแล้วทุกคนมันเป็น Under the Sea อะหนูติดหูมาก Under the Sea ไลฟ์บ่อยๆนะหนูจะพยายามนะทุกคน คือหนูเขินทุกครั้งเลยเขินมาก หนูก็ยังไม่หายเลยทุกคนตอนเนี้ย บ๊ายบายนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะมา ไลฟ์ใหม่ หนูใส่ฟิลเตอร์ก่อนไปได้ปะ นี่ใส่ฟิลเตอร์ทำไมไม่ใส่ตั้งนานแหละสวยเลยโอ้ หนูอยู่อีกแป๊บนึงเพราะว่าหนูเพิ่งสังเกตว่ามีฟิลเตอร์ด้วย ใส่แว่น ใช้รองพื้นอะไร หนูไม่ใช้รองพื้นหนูใช้คอนซีลเลอร์อย่างเดียว ทุกคนหนูโดนแซวเยอะมาก หนูเริ่มเขินเยอะขึ้นแหละ พี่ลียาชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อ พี่ลียาชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อ ลียา หนูตบมุกไม่เป็นทุกคน หนูต้องไป ฝึก ใครอยู่ข้างหลัง ใครอยู่ข้างหลัง ไม่น่ามีนะทุกคน เริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย หนูเริ่มกลัวแหละ อยากถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวหนูจะไปสยามบ่อยๆแล้วกันหนูจะไปสยามบ่อยๆ แล้วทุกคนเจอหนูก็ทักได้นะ ทักหนูได้ คือมันมีคนเห็นแบบ ส่งมาหาหนูเยอะมากว่าเจอแต่ไม่กล้าทักอย่างเงี้ย หนูก็แบบ ทักได้นะคะ ใครเอ่ยใช่ใครแกล้งหนูอ่ะ มันมีคนอยู่ข้างหลังจริงๆเหรอ มิน เป็นผู้หญิงผมยาว โอ้ย เป็นผู้หญิงผมยาวด้วย ทุกคนมันก็จะ4 ทุ่มแล้วนะ มันก็จะ4 ทุ่มแล้วนะทุกคน มีแผนไปหาชิกิต้าไหม หนูจะไปเกาหลีสักเดือนเนี่ยแหละ จะไปหาเคนนี่ด้วย กลัวผีไหมหนูกลัวมากนะ หนูไม่กล้าดูหนังผี รู้ไหมว่าหนูไม่ดูหนังผีเลย แต่เคนนี่ทำให้หนูต้องดู <laughs> เคนนี่เปิดโอกาสให้หนูได้ทำแบบหลายอย่างมาก ทุกคนหนูว่าหนูไปแล้ว ถ้าหนูพูดอะไรผิดหนูก็ขอโทษด้วยนะคะ หนูเริ่มกลัวแล้วเนี่ย หนูเริ่มกลัวจริงแหละ หนูจะไปแล้วทุกคน ไม่มีใครอยู่ข้างหลังหนูนะ ไม่มีผู้หญิงผมยาวเนาะหนูจะไปแล้วทุกคน2 ล้านไลค์แล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ หน้าเหมือนมาเบลเลย หนูหน้าเหมือนพี่มาเบลเหรอทุกคน เหมือนเหรอ ไม่เหมือน เหมือนไหม ถ้าเหมือนหนูจะดีใจมาก หนูเป็น FC พี่มาเบลนะ หนูเป็น FC พิกซี่นะ หนูไปคอนเสิร์ตพิกซี่อยู่นะ ทุกคน หนูบอกหนูจะไปเดี๋ยวหนูก็ไม่ไปสักที หนูจะไปจริงๆแล้ว นะคะทุกคน ไว้คุยกันใหม่นะคะ ขาวมาก ไม่ มันคือฟิลเตอร์ทุกคน เดี๋ยวหนูเอาออก ไม่ หนูไม่กล้าเอาออก เอาออกยังไงก่อน อ๋อไม่เป็นอะโอเคงั้นหนูไปละกัน ขอบคุณนะคะทุกคน ไว้เดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์ใหม่ ทุกคนหนูเห็นเวลาคนจบไลฟ์อะบางครั้งหน้ามันหลุด เพราะฉะนั้นหนูต้อง act ก่อนจบไลฟ์ใช่ไหม ใช่ไหมงั้นหนูไปแหละหนูจะชื่อแค่นี้